ในนรกเนี่ย ไม่มี อัสสาทะของกาม นะมีแต่อาทินวะ ยังเป็นกามภพแต่จะหา รสอร่อยไม่ได้เลยนะหาอัสสาทะไม่ได้ มีแต่โทษนะ พระเจ้าบอกเวลาเห็นรูปเนี่ยจะเห็นรูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น การได้ยินเสียงก็ได้ยินเสียงที่ไม่น่าฟังเท่านั้น กลิ่น ก็ได้แต่กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมเท่านั้น มันคงเหม็นคลุ้งไปหมดเนาะ กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมอะ ในนรกเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรส รสชาติก็ไม่ได้รับรสชาติที่น่าพอใจเลย รสชาติที่น่าพอใจไม่มีเลยหาไม่ได้ สัมผัสเหมือนกัน สัมผัสก็มีแต่สัมผัสที่ไม่น่าพอใจ สัมผัสนี้ชัดตรงไหน ตรงอะไร ใครคิดว่าอาจารย์จะพูดเรื่องอะไร หอกเหรอ ไม่ ตุ้มถ่านเพลิง ใช่ หลุมถ่านเพลิงเนี่ยตกลงไปเป็นไงมีจุดไหนที่น่าพอใจ ผิวหนังเราตรงไหนที่น่าพอใจมีบ้างไม่มีเลย มันลุก ลวกไปหมดร้อนไปหมดใช่ไหม นั่นน่ะนี่คือสัมผัสที่ เธอไม่อาจได้เลย นะในสิ่งที่น่าพอใจจะมีแต่สิ่งที่ไม่น่าพอใจในนรก